สวัสดีครับ ผมอยากจะกราบเรียนพระพยอมนะครับ ว่าท่านเป็นพระไม่พึงที่จะวิจารณ์พระนะครับ พระนั้นไม่ใช่วงการหมัดมวยนะครับ ที่จะมี commentator มานั่งวิจารณ์กัน การตัดสินต่างๆนั้นอยู่ที่มหาเถรสมาคมนะครับ ท่านไม่เคารพมหาเถรสมาคมใช่ไหมครับ ท่านพูดอยู่เรื่อยนะครับว่าเรื่องพระลิขิตของสังฆราช ให้เจ้าวาดวัดธรรมกายอาบัติปราชิก แต่ท่านไม่ทราบหรือครับว่า หลังจากนั้น เจ้าวาดวัดธรรมกายก็ยังได้เลื่อนสมณศักดิ์ในภายหลังอีก นี่แสดงว่าที่ลิขิตอันนี้เนี่ยครับน่าจะเป็นของปลอมด้วยซ้ำไปครับ ท่านคงจะเห็นนะครับ มีของปลอมออกมาตั้งหลายต่อหลายฉบับ รวมทั้งของคุณบรรทูลล่ำซำด้วย ท่านอย่าเอาพระลิขิตมาอ้างดีกว่านะครับ ท่านก็เห็นนะครับในพระลิขิตนั้นมีทั้งตัวเลขอาหรับิกตัวเลขไทยสับสนไปหมด มีหนังสือราชการพระเขียนอย่างนี้เหรอครับ ท่านไม่ควรทำตัวเป็นศาลเที่ยวชี้ผิดชี้ถูกคนอื่นนะครับ ขณะเดียวกันท่านก็ไม่ยึดถือมหาเถรสมาคม อย่างนี้ถือว่าท่านทำถูกต้องแล้วเหรอครับ อย่าลืมนะครับ พระไม่ใช่คนภาคมวย คนภาคฟุตบอล จึงออกมาแสดงความคิดเห็นแทบทุกวัน ในวงการสงฆ์นั้น พระไม่พึงวิจารณ์พระกันเองนะครับ จะทำให้เสียสถาบันสงฆ์ได้นะครับ ขอท่านโปรดพิจารณาให้ดีนะครับ